ก็สวัสดีนะนักตกปลาครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมใหม่มาอีกแล้วนะครับ ผมเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นคันเบ็ดนะครับ แอบสั่งมาอีกแล้วครับ ราคา336 บาทนะครับรวมส่ง นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันครับว่า มันจะเป็นคันอะไร นะครับ ก็ไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เปิดจุกออกมาเลย โบ๊ะ อ๋ออันนี้เขาใส่มากันกระแทกเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับผม นี่ นะครับ คันเป็นคัน V-Bass นะครับ อันนี้เป็น V-Bass ด้ามน้ำเงินนะครับ ระยะ 3.6 นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันเป็นลายเหมือนเป็นลายไฟนะครับแต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ คัน V-Bass นะครับ ด้ามนี่เป็น ได้ถักนะครับ แต่ก็เคลือบทับได้มาอีกทีนึง จัดว่าสวยสวยดีครับ ตูดก็เป็น หาดูก่อน ตูดเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมกึ่ง CNC มานะครับ ก็สวยนะครับเป็นตัวสีทอง นะครับ มีห่วง สาย safety นะห่วงสาย safety จุก เป็นสีทองนะครับ เป็นลายหินอ่อนนะครับ เป็นลายหินอ่อน หุ้มมากับพลาสติก นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนข้างในเป็นไง ชวบ ชักออกมาแล้วครับ อันนี้มันเป็น <coughs> เนื้อกาไฟ นะครับ เป็นเนื้อกาไฟแล้วก็เคลือบมา งานเคลือบมาสวยครับเงาเว็บเลย นะครับ งานเคลือบมา นี่แหละที่ผมอยากได้ ผมอยากได้ที่มันเคลือบ นะครับผมไม่อยากได้ที่เป็นงานดิบ เพราะว่าเวลาเก็บเก็บยากนะครับ แต่เป็นงานเคลือบเนี่ย ตอนเราชักออกมาเนี่ย เราจุ่มน้ำก่อน นะครับ แล้วตอนเก็บเก็บง่ายมันจะไม่ติดนะครับ สวยครับดูลายเป็นกาไฟนะครับ เคลือบ ดูทุกท่อนเลยเอาทีละท่อน ไม่ครับเหมือนกันหมดนะครับ เคลือบมาทุกท่อนนะครับ เคลือบมาเหมือนกันหมดทุกท่อนนะครับ สวยอยู่ จะได้เลยถูกใจอ่ะคันเนี้ยบอกเลยนะครับเพราะว่าผมหาคันที่มันเคลือบอยู่นะครับ ปลายเป็นปลายไหมธรรมดานะครับไม่ใช่แบริ่งนะครับแต่ไหมใส่มาลึกมากนะครับ เนี่ยผมบอกว่าจากถ้าเกิดดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยผมจะบอกว่าปลายไหมเนี่ยมันต้องใส่เข้ามาลึกๆนะครับมันจะได้หลุดยาก อันนี้ใส่มา ลึกเลย ใส่มาประมาณนิ้วกว่าๆนะครับเกือบ2 นิ้ว เอา เวลาเก็บนี่ ต้องเก็บทีละท่อนนะครับเดี๋ยวเวลา มันลงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เรียงท่อนกันนะครับมันจะขัดข้างในนะครับมันจะดึงไม่ออก นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู เนื้อแบงค์กันดีกว่า ครับเดี๋ยวจะมาดูเนื้อแบงค์กัน เนื้อแบงค์หนานะครับ เห็นไหมจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ฟังกัน เนื้อแบงค์ค่อนข้างหนาเลยนะครับดูครับลองดู นะครับ ลองดูนะโอเคเนื้อแบงค์หนานะครับปลายเป็น ปลายตัน นะครับ ปลายตัน มันจะมองเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นปลายตันแล้วกันครับ จัดว่า เป็นคันที่สวยนะครับอีกคันหนึ่ง สวยเลยแหละจัดว่าสวยเลยแหละนะครับอันนี้เป็นของค่าย V-Bad นะครับ ปกติอ่ะผมไม่สั่ง V-Bad ใช้นะครับเพราะว่าผมเคยใช้คันเขาคันหนึ่ง นะครับแล้วก็ มันมีปัญหานิดหน่อยผมก็เลยไม่ค่อยสั่งใช้ V-Bad นะครับก็เลยเห็นอันเนี้ยก็เลยลองมาดูจัดว่าสวยครับ สวยสวยมาก นะครับส่วนตัวแล้วชอบถูกใจ นะครับ แต่ตอนนี้จะไม่มีห่วงไม่มีห่วงอลูมิเนียมเหมือนกับคัน โฮชิ นะครับโฮชิจะมีตรงนี้เป็นห่วงอลูมิเนียมตัวนี้จะไม่มีแต่จับถนัดมือครับเพราะว่า พันได้มานะครับพันจับถนัดมือแน่นอนนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับลายตัวนี้จะน่าจะเป็น สติกเกอร์ครับแล้วก็เคลือบทับ นะครับ ถ้าให้คะแนนความสวย ระหว่างคันนี้กับโฮชิผมให้คันนี้ 98% โฮชิผมให้ 80% นะครับส่วนเรื่อง การใช้งานความทนทานเดี๋ยวต้อง ไปดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับน้ำหนักก็ จะหนักกว่าโฮชินิดนึงเพราะว่า อันนี้มันจะหลายท่อนโฮชิมันแค่3ท่อนนะครับอันนี้มันกี่ท่อน อันนี้มัน 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 ท่อนนะครับ อันนี้เป็น6ท่อน มันก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าหน่อยนะครับ แต่ผมว่าท่อนที่มันถี่ๆเนี่ย มันจะทนกว่าท่อนห่างนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป test คันนี้นะครับ แล้วก็ test โอชิให้ชมกันแล้วกันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับของนานาว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แบบไหนมันจะดีกว่ากัน ในคันนี้มันรวมส่งอยู่ที่ราวๆ336 บาท ประมาณนี้ครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับเผื่อใครอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ผมมีอีกอย่างหนึ่ง ผมมีมาอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเก็บอันนี้กัน มีมาอีกอย่างหนึ่งนี่ครับ ไม่ใช่คมแฝกครับ ด้ามสวิง มันมีสวิงมาด้วยนะครับ นี่ครับสวิง ใช้งานได้นะครับ แบบนี้มันใช้งานได้ มันพับอยู่นะครับ มันเป็นแบบพับนะครับ สวิงอันนี้ราคา 80 บาทนะครับ ผมก็ลองสั่งมาดูครับ ผมเห็นว่ามันพับได้ มันน่าจะกระทัดรัดนะครับ เหมาะกับการใช้งานดี เนี่ยพอยืดออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ ใหญ่นะครับ จัดว่าใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ด้ามก่อนนี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ 80 บาท ดีตรงไหนครับ 80 บาทคือ 1 ท่อน ยืดได้ 1 ท่อนนะครับ แล้วก็ยืดได้อีก 1 ท่อน เป็น 3 ท่อนนะครับ ยาวประมาณ โอ้โห โคตรยาวนะครับ จัดว่าถูกใจในราคา 80 บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันพับได้ ตัวสวิงมันพับได้นะครับ ตัวด้ามสวิงเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่หนาอยู่ แข็งแรงอยู่ ตีหัวคนแตกครับ นะครับ ตัวสวิงก็กว้างประมาณ 30 35 เซนได้นะ แล้วก็ท้องสวิงก็น่าจะ ลึกเลยแหละ มันลึกสำหรับปลานิลเนี่ยสบายเลย ชิงหลิวสปิวสบายครับ แข็งครับ ขอบนี่เป็นเหล็ก นะครับ เหล็กพับ แต่เวลาใส่ขอบไปอย่างเงี้ย มันไม่พับนะครับ ต้องถอดนะครับถึงจะพับได้ แล้วผมจะถอดกันโอเคครับ ถอดออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปลดออก นะครับ แล้วเราก็พับมันเลย ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ได้มา2อย่างนะครับ ในราคาถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวใครอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ